อ้าวสิงห์สุราไปไหนมาครับเนี่ย
ไป จึงงอกมา
ฮะ
เออหลองปากเหม็น
ไปเจอใครนะ
จะตัดฟันฉลองปากเหม็น
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง
เหม็นมากไหม
เหม็นละมาก
โอ้โหแล้วอยู่ใกล้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอยู่
ใกล้ยากเลย
อยู่อยู่ใกล้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยากเลย
จะเป็นลมเหรอ
จะเป็นลม
โอ้โห แล้วแล้วพี่หลองไปไหนพี่หลองชกวันไหน
หลองเขาก็ไม่ได้บอกอ่ะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
แต่กลิ่นปากนี่เป็นไง
สุดยอด เหม็นหืม
เวลาอยู่ใกล้ๆจะอ้วกไหม
อ้วก
จะอ้วก
จะอ้วกคืนเลย
โอ้ยจริงอ่ะ
เกลือคืนไม่เอาอ่ะ
เอ้ยถ้าคุยกันต่อหน้านี่ต้องคุยประมาณไหน
ก็ประมาณคุยคุยกับลูกพี่ลูกน้อง
ก็ใครเป็นลูกพี่
หลองหลอง
เอาแล้วแล้วหลอกเป็นลูกพี่
ปากกายเหม็นด้วย
แต่ก็ปากก็เหม็นด้วย
อืม
โอ้โหแล้วอย่างนี้จะอยู่
แปรงฟันนะไม่รู้ว่าแต่ยี่ลูกกี่แปรงอ่ะ
เฮ้ยแล้วแล้วแกอาบน้ำบ้างเปล่า
อ่ะอ่ะ อาบ
ฮะ
อ่า อาบไม่อาบไม่รู้
อาบไม่อาบไม่รู้
รู้รู้เลย
รู้
ปากเหม็น
รู้เลยว่าปากเหม็น
อืม
แล้ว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 กลิ่นตัวมีมีมีกลิ่นตัวไหม
อืมนี่
มี โอ้โห
สุดยอดมาก
สุดยอดเลย แล้วเข้าค่ายบ้างไหมเนี่ยเข้าไปเข้าไปซ้อมบ้างไหมเนี่ยสิงห์สุราเนี่ยชกวันไหน
โชค
พี่ถามจริงพี่หลองปากเหม็นจริงอ่ะ
เหม็น
ไอ้นี่ยืนยันนะ
อืม
โอ้โห แล้วเวลาแกคุยกับสาวเนี่ยสาวไม่เป็นลมอ่ะ เป็นไหม
หลง
สลบเลย
หลง
โอ้โห นี่นะครับสิงห์พอดี มาเจอสิงห์สุรานะครับ บอกพี่หลองปากเหม็นโอ้ เราจะไปไหนต่อเนี่ย
ไป ธุระเนี่ย
จะไปธุระ ธุระไหนอ่ะทำไมไม่ใส่เสื้อเนี่ย
อยู่แถวย่านเนี่ย
อ๋อหนาวไหมเนี่ยหนาวหนาวไหม
ไปก็ไม่ไกลคน อยู่ก็หนาวแต่มันก็ไม่หนาว
หนาว อืม เท่าไหร่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เฮ้ยค่าเก็บค่าสวยเนี่ยจะดูแลรถคันนี้ด้วยนะเนี่ย
ได้ได้
ดูแลรถให้ด้วยนะจอดอยู่ตรงเนี้ย
ได้
ดูแลได้ไหมเนี่ย
ได้อะ
เอายืนยันอีกทีพี่หลองยังไง
หลอง ปากเหม็น
ปากเหม็นจริงอ่ะ
เอง
เฮ้ยผมว่าไม่จริงนะจริงเหรอ
อืม
สัมผัสมาแล้วใช่ไหม
ผมผัดมาแล้ว
แกแปรงฟันไหม
ไม่น่าไม่ไม่น่าจะแปลงมามากนะ
อ่า
แล้วก็ปากปากเหม็น
ไม่น่าจะแปรงเลย
อืม
โอ้โห แล้วนอนบ้างยังเนี่ย
อืมนอนแล้ว
ยี่สิบบาทใช่ไหม
ครับผม
โอ้ยี่สิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากันมีไหมเนะ อันนี้ไม่ได้จ้างนะอันนี้อันนี้คือขอกันต่างหากแต่ว่าอันนี้ยืนยันเองใช่ไหม
ยัน
ยืนยัน โอ้โห เจอเจ้าที่เจอเจ้าถิ่นไถตัง ยี่สิบบาทนะอันนี้ อย่ากินเหล้าเยอะดิโอ้โห
รู้แล้ว
ฮะ
อืม เยอะ
กินพอประมาณใช่ไหม
ประมาณมา
ฝากฝากคิดถึงพี่หลองไหมเจอกันบ้างยังเจอกันบ้างไหม
เจอ
เจอ
เจอแล้วก็บ่อยๆนี่ก็เจอ
เจอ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 ทีไรนี่จะจะเป็นลมเลยใช่ไหม
ตอนเย็นนี่ก็เจอ อืม หอมหอมกี่เงินเงินเนี่ย
ฮะ
หอมกี่เงินเงิน
โอเคสวัสดีด้วย
ดีครับ
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
สิงห์สุราด้วยนะครับ
สิงห์สุราด้วย
นี่ชูกำปั้นหน่อยชกลมโชว์ได้ไหม นี่ชกลมโชว์เออดูแลรถคันนี้ด้วยนะ
โอเค